ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapongchanal นะครับผมวันนี้นำราคามังคุดมาฝากพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเลยไม่ได้เดินทางไปตามที่นัดไว้เหมือนที่แจ้งไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็ตลาดสะพานขาวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ไปสืบราคาให้นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับยุทธพงศ์เองก็มีราคามังคุดมาฝากนะครับก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับก็ผลผลิตออกเยอะพอสมควรนะครับราคาก็ตกลงมาหน่อยนะครับผมพร้อมแล้วนะครับยุทธพงศ์ขออนุญาตอัปเดตให้เลยนะครับเริ่มกันที่ มังคุดลอดห่วงนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ30นะครับ ส่วน ขึ้นห่วงอยู่ที่83นะครับแล้วก็กากอยู่ที่50นะครับ ส่วนดำอยู่ที่20บาทนะครับนี่คือราคานะครับส่วนราคารวมนะครับผมอยู่ที่70ถึง80บาทนะครับผมราคารวมนะครับตรงนี้เป็นราคา ที่รับซื้อหน้าสวนนะครับของ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ไปรอซื้อมังคุดกันก็มีการ กางเต็นท์นะครับ ริมข้างทางนะครับหรือว่าเป็นลงนะครับสำหรับรับซื้อมังคุดนะครับ พ่อพี่น้องก็สามารถที่จะนำไปขายนี่เป็นราคา คร่าวๆของวันนี้นะครับวัน นี้ราคานี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมหากมีโอกาสผมก็จะเดินทางไปด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าวันนี้สุขภาพแย่นะครับผมเสียงก็แหบๆนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจกับyutthapongchanal นะครับผมหากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้านะครับดูว่าผมจะทำราคาอะไรนะครับแล้วก็จะติดตามราคาทุเรียนให้เหมือนเดิมเช่นเคยครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ